มาดูคดีที่สังคมให้ความสนใจนะคะทั้งคนไทยรวมถึงต่างชาติด้วยนะคะเพราะว่าหลายฝ่ายกังวลเรื่องของการกระทบต่อความท่องเที่ยวแต่ว่าตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าเรื่องของการหาแนวทางในการสืบสวนคดีจะต้องมีการปรับเปลี่ยนละหลังจากเมื่อวานนี้ผลการชันสูตรออกมานะคะว่า
ค่ะ
DNA ที่พบในร่างของผู้เสียชีวิตนั้นก็ไม่ได้ตรงกับผู้ต้องสงสัยรวมถึงไม่ได้ตรงกับเพื่อนของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาด้วยทำให้เมื่อวานนี้ค่ะทางที่ปรึกษาสัญญาบัตร10ต้องลงพื้นที่ไปประชุมแล้วก็ปรับแนวทางการสืบสวนคดีนะคะหลังจากที่มีการตรวจสอบ
ค่ะ
DNA ออกมาแล้วแล้วก็ไม่ตรงกับผู้ต้องสงสัยขณะที่ญาติเองค่ะก็เดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วก็ไม่ได้ติดใจกับผลการชันสูตรขอความร่วมมือสื่อมวลชนนะคะในการนำเสนอข่าวให้คำนึงถึงความรู้สึกของครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยโดยเมื่อเวลาตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีที่ปรึกษาสัญญาบัตร10พร้อมตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปจำลองสถานการณ์การก่อเหตุฆาตกรรม2นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษบริเวณหาดทรายลีตำบลเกาะเต่าซึ่งเป็นเวลาจริงที่เกิดเหตุนะคะเพื่อค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมที่อาจจะไม่เป็นที่สังเกตในเวลากลางวันพร้อมทั้งจำลองเหตุการณ์ค่ะแบบ Reconstruction หรือว่าการย้อนรอยตามวัตถุพยานที่พบตามแนวทางการก่อเหตุ3แนวทางด้วยกันคือคนร้ายสะกดรอยตามจากบาร์คนร้ายซุ่มดักแบบพุ่งเป้าไปที่ผู้เสียชีวิตและคนร้ายอยู่ที่บริเวณนั้นแต่ก่อเหตุแบบไม่ได้ระบุว่าเป็นใครหลังจากที่มีรายงานจากชุดสืบสวนนะคะว่าขณะนี้ได้ปรับเรื่องของความสนใจไปแล้วไปอยู่ที่หลักฐานที่ก้นบุหรี่ยี่ห้อ LM ค่ะซึ่งพบอยู่ในจุดเกิดเหตุและผลการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันแล้วว่ามี DNA ของคนร้าย2คนตรงกับ DNA ในน้ำอสุจิภายในอวัยวะเพศและทวารหนักของนางสาวฮาน่าผู้เสียชีวิต ขณะที่พลตำรวจเอกจรัมพรก็มั่นใจนะคะว่าการจำลองเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแต่ยังสรุปแนวทางการก่อเหตุไม่ได้เพราะต้องนำข้อมูลทั้งหมดไปวิเคราะห์ประกอบกับพยานหลักฐานอื่นๆเพื่อส่งให้ทีมสอบสวนไปตรวจสอบกับภาพวงจรปิดบริเวณที่คาดว่าเป็นเส้นทางในการหลบหนีของคนร้ายเพื่อจับกุมให้ได้โดยเร็ว
ตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสรุปแล้วก็ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลว่าควรจะเดินไปในทิศทางไหน แต่ว่าถ้าถามว่า1 ใน 3ทิศทางที่ให้ไว้แต่แรกเนี่ยผมคงยังไม่อยากจะสรุปตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคงจะต้องไปวิเคราะห์ข้อมูลทั้งในเรื่องของการวัดระยะทาง แล้วก็ในเรื่องของการเผาไหม้ของบุหรี่นะครับ แล้วก็ระยะทางที่จะเดินจากจุดที่เราคิดว่าเรามีพยานหลักฐานที่คิดว่าน่าจะมีคนร้ายอยู่ แล้วก็ไปยังจุดที่พบศพเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องประเมินในเรื่องของระยะและในเรื่องของเวลานะครับ เพื่อให้มันมีความชัดเจนมากขึ้น
ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะนายไมเคิลแฮนค็อกเจ้าหน้าที่สถานกงสุลอังกฤษประจำประเทศไทยพร้อมครอบครัวนางสาวฮาน่านักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่ถูกฆาตกรรมเข้าพบพลตำรวจเอกจลัมพรเพื่อรับทราบผลการชันสูตรศพของนักท่องเที่ยวทั้งสองคนและติดตามความคืบหน้าทางคดีโดยพลตำรวจเอกจลัมพรยืนยันนะคะว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตไม่ติดใจผลการชันสูตรแต่ร้องขอให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าวในประเด็นที่เป็นประโยชน์และคำนึงถึงความรู้สึกของครอบครัวผู้เสียชีวิตโดยสถานกงสุลอังกฤษได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีและยินดีเป็นผู้ประสานงานให้หากตำรวจต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากครอบครัวผู้เสียชีวิต ส่วนบรรยากาศในพื้นที่เกาะเต่านะคะชาวบ้านตำบลเกาะเต่ากว่า100 คนค่ะไปร่วมกันแต่งชุดดำทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิตโดยต่างรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจในการติดตามจับกุมคนร้ายเพื่อเรียกคืนความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวกลับคืนมา